หลวงนี่ครับ เออก็มันอยู่ในบ้านผมนี่
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะขอตรวจยึดตอนนี้ไปยึดต่อครับ
ไม่มันไม่ได้เลยครับถ้างั้นก็ถือว่าเป็นการขโมยคนรถเด็กครับ
ก็เอาหลักฐานไปแสดงนะครับเด้อ ไปดู
ไม่เป็นไรเนี่ยผมเอาแต่เอานี้ไปเนี่ย
ใครขโมยครับผมเอาตัวหนาคุณนะนี่เขาทำตามหน้าที่นะนี่
ก็นั่นเลย ก็รถมันอยู่ใจชายคาไงผมไม่ได้ขับ
นี่แหละ ขโมยหมายความว่าคือเจ้าของไม่ได้รู้ได้เห็นนะครับตำรวจก็มาทำตามหน้าที่ของเขา
เอ้า ก็ผมรถมันอยู่ในบ้านจริงวะ
นะครับ ตกลงคุณจะยินดีบอกชื่อของคุณไหม
อุ้ยผมบอกได้ไงล่ะครับเพราะว่ามันอยู่ในบ้าน
โอเคไม่เป็นไรครับเจ้าหน้าที่จะดำเนินการเอาไปที่โรงพักเนาะ
เอ้าเราจะเอาไปได้ยังไงล่ะครับว่ารถมันอยู่ในบ้าน
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นรถที่ได้มาจากการกระทำความผิดนะครับเป็นรถที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่เป็นรถของเรานะครับเนาะเราก็บอกแล้วไม่ใช่เป็นรถของเราจึงจะทำการตรวจยึด
เอา เอา เอากระจายกับหลุดพ่อผมเขาไว้ที่เอ้า
นะครับ อ่ะโอเค ก็ไม่เป็นไร จะรับ สำเนาบันทึกการจับกุมไหม
ไม่ครับผมไม่เซ็นครับ
ไม่รับเนาะ ไม่เซ็นไม่รับโอเคไม่เป็นไร
เราจะเอาไปได้ไงล่ะครับ
เอาไปตามนี้แหละ
ผมก็งงเดี๋ยว
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
มันไม่ได้ดิครับเพราะรถไม่ได้ขับ หนึ่งเอ้าพี่สตาร์ทครับ
คุณไปดูข้อกฎหมายก่อนครับก่อนจะเถียงถ้าคุณบอกว่าเจ้าที่ทำไม่ถูกคุณฟ้องมานะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะว่ากันไปตามข้อกฎหมาย
ก็นั่นเลยถ้างั้นพี่ก็ไปจับคันนู่นคันนี้ได้หมดแล้ววะ
ก็จับได้ครับก็จับได้ถ้าเขาผิดอย่างแกผมจับหมด
เอ้า รถผมพิษอะไรกับรถผมจอดอยู่ ฮะ
ก็รถนี่เลย
ก็
รถมันไม่ถูกต้องนะมัน
ครับก็เขาสงสัยนี่ไงครับเขายึดเนี่ยยึดไปเพื่อตรวจสอบถูกต้องของรถคันนี้
เอาเดี๋ยว เอ้า ก็มันไม่ได้ขับจึงว่ารถมันจอดอยู่
ไม่ได้ขับเขาก็มีอำนาจยึดเพราะว่ารถแกน่ะแกมีหลักฐานไหม
ก็ไม่เลยครับแต่รถมัน ไม่มีหลักฐานเอกสารอะไรสักอย่าง
มี
ไหนหลักฐานแกเอามาดู
เอาเราจะเอาไปยังไงก็รถเออ
ก็แค่นั้นแหละ ไม่มีหลักฐาน
ก็รถมันจอดอยู่ในบ้าน
ในบ้านยังไงนี่หน้าบ้านดูในบ้านคือตั้งโน้นเนาะ
ก็หนาบ้าน เอ้าแย่กันนี่มันไม่ได้ถนนหลวงเอ้าเดี๋ยวเนี่ย
ก็ให้มันถูกต้องเนาะ ไม่เดี๋ยวแล้วครับก็เอาเดี๋ยวจะเป็นการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่กันนะ
เอา อะไรเซ็นก็ไม่ได้เซ็น
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าคุณไม่ยินยอมเซ็นคุณไม่ยินยอมบอกชื่อ
เวลาไปติดต่อเอารถมาได้ยากนิดนึงเนอะไม่มีเจ้าของรถ
นะครับ ก็ ต้องบอกไว้อย่างนี้ก่อนนะไม่ใช่ว่า คุณบอกเซ็นก็ไม่ได้เซ็นก็คือคุณไม่ยินยอมเซ็นคุณไม่ยินยอมรับไปผมอัดวิดีโอไว้เหมือนกัน
เอากันเลย
นะบอกผม
เนาะ
เอากันรถ
เราไปตรวจยึด
เขาก็บอกกันแนะนำตามข้อกฎหมายหมดแล้วเนาะ
กันรถมันไม่ได้ขับรถมันจอดอยู่ในบ้านจะว่าเอาไงล่ะ
พอมันท้าย
ถ้ารถที่ไม่มีหลักฐานนะผมมีอำนาจหมดแล้วครับ
เออ เอากันรถมันจอดอยู่ในบ้าน
ถ้ารถคุณมีหลักฐานนะคุณไม่ต้องกลัวหรอก
ก็รถมันจอดอยู่ในบ้าน
แต่นั่นเขาจะไปจับเขาไปจับขโมยได้ยังไงอ่ะ
เอาถ้างั้นรถจอดอยู่ตรงนี้แกก็เอามาจับได้หมดแล้วอ่ะ
ถ้าเป็นรถลักษณะคุณผมจับหมดครับผมยึดหมดเลยแล้วก็ให้ไปตรวจสอบเนาะ
เอา
ก็แค่
จะต้องเอา
เออ
นั้นแหละ
หลักฐานไปยืนยัน
ก็นี่มันจอดอยู่ในบ้านนี่นะตรงนี้
ผมเอาหลักฐานไปยืนยัน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราว่ากันไปตามข้อเท็จจริงนะครับเนาะ
เอา รถมันจอดอยู่ในบ้านเรามาโยกไปอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
คุณจะเข้าใจผิดว่าอยู่ในบ้านครับ คุณดูตามข้อเท็จจริงรูปถ่ายมี PO เขาก็เขาทำงานถูกต้อง
ก็เดี๋ยวมันจอดอยู่ในเขตบ้านนี่
คุณมีหลักฐานคุณไม่ต้องกลัวครับ
ใบอะไรก็ไม่มีเซ็น
เดี๋ยวผมดูก่อนที่จะถ้าเป็นรถแจ้งหายมาผมจะต้องมาหาคุณนี่แหละผมจะต้องมาหาคุณแล้วผมจะต้อง
ไม่มีครับไม่มี
เดี๋ยวเราจะเอาใบให้แต่คุณ
มาแจ้งข้อหาคุณ
ครับ
ไม่เอานะแต่คุณไม่เอาใช่ไหมเมื่อ
อีกนี่แหละ
ก็รถมันจอดอยู่ในบ้านนะผมจะเอาเนี่ย
กี้ ไม่ผมจะเอาใบตรวจยึดให้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
คุณเอาไหม
ผมจะไปตรวจดูอีกว่าถ้าเป็นรถแจ้งหายมานะครับ
ผม จะเอาใบสำเนาตรวจยึดไว้ให้พี่
แต่ผมไม่เซ็นนะ
ก็ไม่เซ็นก็จะเอาให้นี่ไงผมเมื่อกี้คุณไม่บอกชื่อมาไง
ใช่เพราะว่าผมไม่ได้ผิดดิ
ก็ไม่ใช่เดี๋ยวผมจะเอาใบตรวจยึดให้เพื่อคุณไปติดต่อ
เออ
คุณว่าเป็นเจ้าของรถเขาบอกชื่อ
รถไง
ถ้าคุณว่าคุณเป็นเจ้าของรถคุณก็บอกชื่อมา
แต่คุณไม่รู้ให้ความร่วมมือเลยไง
แล้วก็เอาหลักฐานมาคุณก็บอกว่าไม่ใช่ชื่อรถคุณ
ก็รถผมจอดอยู่เดี๋ยว ไหนเอาใบมาดูก่อนครับทางนั้น
เขาเอาให้ดูจะแสดงชัดเจนแล้วเพื่อที่จะเป็นหลักฐาน
ไม่ก็คือว่ารถมันจอดอยู่ในบ้านแล้วพี่
เขาจะทำเป็นหลักฐานนะครับ คันนี้ผมบอกไว้เลยนะถ้าผมไปตรวจสอบมีการแจ้งหายมาผมก็ต้องมาจับคุณในการข้อหาลักทรัพย์รับของโจรผมบอกไว้เลยนะ
เออ
เมื่อกี้ผมจะเอาใบตรวจยึดให้คุณคุณบอกว่าไม่เอานะ
ใช่ว่าเขาจะ ทำว่าเหรียญนะ
ผมบอกว่าผมขอชื่อแล้วผมก็จะเอาให้คุณนั่นแหละ
คุณก็ต้องแจ้งชื่อครับเขาจะได้บันทึกชื่อแล้วเสร็จแล้วคุณจะรับหรือไม่รับก็เป็นเรื่องของคุณนะครับ
นี่ บัตรตรวจยึดรถเนี่ยเพื่อเวลาไปติดต่อรับรถน่ะคุณจะได้เอานี่ไปยื่นเขาเขาจะได้รู้ข้อมูล
จะรู้ว่าเป็นคันไหน
เอา ถ้าเกิดรถอ่ะมันนานแล้วมันเจ้าพี่มาเอาอย่างเงี้ยเรา
เป็นคันไหน
ก็ต้องหาหลักฐานไปครับแต่ผมไปนี่ผมก็ต้องไปตรวจสอบว่าเป็นรถที่แจ้งหายไหม
ไม่ได้มี
เดี๋ยวผม
ถ้าเป็นรถที่แจ้งหายผมก็ต้องกลับมาแจ้งข้อหาคุณอีกนะนี่
ไม่ได้เดี๋ยวผมจะเอานี่ให้พี่ เดี๋ยวผมจะเอาสำเนาให้เวลาไปติดต่อรถ
ผมพูดตรงๆนะ
แต่ว่าพี่น่ะชื่ออะไร ไว้จากนี่จะได้รู้ไว้จากนายอะไรเฉยไม่ต้องเซ็นก็ได้ถ้าไม่เซ็นก็
โอ้
เป็นไร
ไม่เป็นไร ไว้จากนายอะไร
โหผมยังไม่เซ็นได้ไหมเพราะว่า
ผมไม่ได้ให้เซ็นผมบอกว่าผมไม่ได้ให้เซ็น
ไม่ แกจะเซ็นไม่เซ็นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าคือ
ผมเขียนชื่อ ผมเขียนชื่อ ชื่ออะไร
เดี๋ยวผมเอาใบนี้ไว้ก่อนครับ
มาเดี๋ยวผมเอาใบให้
เอาใบให้เลยครับ
แต่ว่าเวลาคุณไปติดต่อชื่อมันจะยากนิดนึงเพราะคุณเขาไม่รู้ชื่อคุณ ตำรวจอาจจะไม่ปล่อยให้ถูกไหม
ใช่
อ้าวทำไมล่ะครับ
อ้าวก็
โอ้ผมรถ
แต่เขาไม่รู้ชื่อไงคุณเลยบอก
คุณไม่บอกชื่อไงก็เขียนชื่อเฉยๆแต่คุณไม่ต้องเซ็นผมจะเขียนชื่อไป ชื่ออะไร
เดี๋ยว
อ่านดูก็ได้
ดู
รถเขาสภาพดีกว่าของคุณอีกผมก็ยุดมาอีก
เอาแกะก็รถผมมันไม่ได้ครับ ดู
เขาก็ไม่ได้ขับเขาก็จอดอยู่เหมือนกัน
เอา ไม่
ก็ผมโอ้
เราไปเอาตามยารถได้แต่เพียงเอาเนี่ยไปยื่นเพื่อเป็นหลักฐานว่าโดนยึดเรารถอะไรยึดวันไหนยังไงเขาจะได้เอาให้ถูกผมจะอธิบายอย่างนี้นะทีเดียวนะผมจะให้ใบนี่ไว้เนี่ยใบสำเนาไว้แต่ถ้าถึงแค่บอกว่าชื่อไว้จากนายอะไรเวลานี่จะได้เอาประชาชนไปยื่นเขาถูกถ้าใครก็จะกล้าปล่อยรถมาให้คุณถูกไหม
อ่า เอาแต่อย่างงี้ผมก็ต้องเสียเงินฟรีเหรอวะหรือว่าถึงก็เสียรถไปเลยโอ้
จะเสียเงินฟรีอะไร จะเสียรถได้ไงคุณก็
เขามีเอกสาร
เอา
เออ
หลักฐานไปรับมัน
เอกสารไปยื่นไง
ก็เอกสารมันไม่รู้อยู่ตรงไหนหรอที่
ก็เขาเสียรถเหรอ
ก็ต้องหา
นี่
ก็ต้องหาแล้วแต่รถนี้เอกสารแสดงรถมันไม่ถูกต้องหรอก
เลย ใช่
ถ้าไม่มีก็ไม่ได้
เออ แต่ว่ารถมันไม่ถูกต้องแล้วไง
เอาพูดง่ายเอา จะบอกชื่อผมไหมถ้าบอกชื่อผมก็จบพอผมจะไปแล้ว